Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะแล้วเราก็อยู่กันในเกม Douluo Dalu สัพยุทธวิญญาจารย์หรือในอนิเมะที่ชื่อว่าตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นแหละโดยวันนี้ผมก็จะมาสอน craft อาวุธลับโดยที่เราไม่ต้องไปสุ่มเพิ่มนะถ้าเกิดว่าใครมีอาวุธลับอยู่แล้วมันสามารถ craft ได้ craft ยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกผมขอแนะนำเป็นร้าน PowerPay เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมใช้บริการมาอย่างยาวนานใช้บริการตั้งแต่เขายังไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมอีกดังนั้นทุกคนก็สามารถไปใช้บริการได้เติมถูกกว่าการที่เราจะไปเติมเองซะอีกดังนั้นสำหรับใครที่ใช้บริการกับ PowerPay อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนเป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับผมก็จะขอขอบคุณอย่างมากเลยไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ craft อาวุธหรือว่าหลอมอาวุธกันดีกว่าโดยวิธีการ craft อาวุธหรือว่าหลอมอาวุธเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้ตรงที่โลเกาซึ่งตอนนี้มันยังไม่อัปเดตเข้ามานะเราสามารถไปดูได้เฉยๆก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูแล้วเราค่อย craft ทีหลังไปนี่เลยให้เราวิ่งมาที่โหลเกาจากนั้นก็กดคุยไปเลยนะปุ๊บอ่าก็จะเป็นการเข้ามาทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้สุ่มพวกนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มกันก่อนนะแล้วก็เออลืมบอกไปว่าต้องเลเวลสี่สิบห้าแล้วก็ถึงจะสุ่มอาวุธลับได้แต่สำหรับใครที่ยังสุ่มไอ้พวกนี้ไม่ได้อย่างเช่นมรสุมเข็มบุปผามันเป็นตัวสีสีดำจางๆใช่ไหมล่ะมันเป็นเหมือนเงาอะไรสักอย่างอ่ะนั่นแหละคือคุณยังสุ่มไม่ได้ดังนั้นไม่สามารถ craft ได้เอ่อ craft อาวุธได้หรือว่าหล่ออาวุธได้นะซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่แล้วมันก็บอกว่าอาวุธลับชิ้นนี้มีแล้วจึงสามารถหล่อได้ดังนั้นคุณเข้าใจง่ายๆเลยว่าเวลาคุณจะหลอมอาวุธลับคุณต้องมีอาวุธลับชิ้นนั้นก่อนซึ่งผมมีพายุเข็มดอกสาลี่แล้วหรือว่าเขาเรียกกันว่ามรสุมเกมบุปผาแหละในเกมนี้แล้วก็เทียบเชิญยมบาลผมก็มีแล้วเห็นไหมมันก็จะปลดทั้งหมดเลยแต่สำหรับใครที่ยังไม่ปลดมันก็จะเป็นเงาสีดำๆผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นประมาณไหนแต่เรากดเข้ามาดูเราก็พอรู้แหละว่ามันไม่มีนะครับผมมันก็ไม่สามารถ craft ได้ทีนี้เดี๋ยวระบบเขาคงจะเพิ่มมาทีหลังเพราะว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยมันสามารถหลอมได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยหลอเออรอรอรอไม่ใช่หลอมอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็กดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้ปั๊บพอกดเข้ามาที่เมนูตัวละครเสร็จแล้วเราก็กดไปที่อาวุธลับครับผมปึ๊บตรงนี้เลยนะอ่ะมันก็จะเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วคุณจะสามารถหล่ออาวุธนะครับผมหรือว่า craft อาวุธไปอัพดาวได้โดยผมจะ craft เป็นตัวนี้นะครับผมสมมตินะผมสมมติเฉยๆผมยังไม่มีเศษชิ้นส่วนแล้วเรากดไปที่พัฒนาครับผมอ่ะกดจริงๆกดตรงไหนก็ได้แหละเราค่อยสลับตรงนี้ทีหลังเห็นไหมปุ๊บมันก็จะมีแบบนี้เราก็สามารถอ่า craft อาวุธได้เลยเห็นไหมมันก็จะมีแบบแบบแปลนโดยแบบแปลนหายังไงนะครับผมหาแบบได้แบบฟรีๆเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจับดาวเป็นสามดาวไปสี่ดาวเนี่ยก็แค่มีแบบแปลนก็สามารถ craft ได้และแบบแปลนหายังไงล่ะโดยกดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับผมกดปุ๊บทีหนึ่งมันก็จะขึ้นแบบแปลนมากมายนะทุกทุกคนสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากได้แบบแปลนแบบไหนโดยเงื่อนไขเนี่ยมันก็จะใช้เศษชิ้นส่วนถังซานอาวุธลับอยู่ที่ห้าสิบเศษอ่ะเห็นไหมเราสามารถหาได้นะแค่ห้าสิบเศษเอง ถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธลับชิ้นอื่นล่ะอย่างเช่นอ่าคันศรไร้เสียงอย่างนี้นะครับผมคันศรไร้เสียงหนึ่งเศษเนี่ยมันก็ใช้หนึ่งชิ้นส่วนของถังซานอาวุธลับเองเห็นไหมว่าหาได้ง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเราจะคราฟตัวนี้นะอันนี้ใช้อยู่สี่สิบแสดงว่าเราต้องหานะครับผมหาให้ได้เยอะกว่านี้เราก็กดแปลงไปเลยครับผมมันก็จะมาเป็นแบบแปลนอาวุธลับเราก็สามารถอัพดาวได้ซึ่งตอนนี้ผมใกล้จะขึ้นหนึ่งดาวแดงแล้วหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะวิธีการคราฟแบบแปลนเดี๋ยวเราไปย้อนดูเราเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมกดไปที่ตรงนี้ครับผมอาวุธลับจากนั้นกดไปที่พัฒนาแล้วเราก็กดไปที่ตรงขีดตรงนี้เลยปุ๊บแล้วก็เราก็สามารถแลกได้ถ้าเกิดว่าเรามีชิ้นส่วนถังซานอาวุธลับโดยวิธีการหาชิ้นส่วนมันก็มีทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าหาแบบไหนนะครับผมทีนี้ก็จะเป็นทางด้านของสายใยก็สามารถหาเศษได้นะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยกดไปที่ถังซานอาวุธลับครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนความทรงจำทุกคนก็สามารถมารีได้ตรงนี้นะครับผมทุกๆวันสามารถหาได้ประมาณสามครั้งต่อวันนะตรงนี้มันก็จะเป็นดันเจียนทุกคนก็สามารถกดท้าทายมันก็จะได้เศษมาพอได้เศษครบประมาณห้าสิบหรือว่าตัวที่เราต้องการแล้วเราก็สามารถเอาไปแลกแบบแปลนเพื่ออัพดาวได้มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยอย่างที่สองทำยังไงเราก็กดไปที่วิญญาจารย์เลยครับผมอ่าเอาเอาแบบเดิมนะวิญญาจารย์แล้วกดมาที่เพิ่มเติมครับอ่าแล้วมาที่อัพดาวตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีชิ้นส่วนไอสีเหลืองๆเนี่ยที่เราทำมาจากกิจกรรมเราก็สามารถแลกให้มันเป็นชิ้นส่วนถังซานอาวุธลับได้นี่เห็นไหมถ้าเกิดว่าผมแลกมันก็จะได้สี่สิบกว่าเศษก็อีกนิดเดียวนะครับผมเดี๋ยวก็ได้อัพดาวอันนี้พายุเข็มดอกสาลีแล้วเห็นปะง่ายๆเองครับผมนี่คือวิธีการแบบสายฟรีแล้วก็สายฟรีอีกแบบหนึ่งมันก็จะเป็นแบบสายฟรีที่เสียตัวสุ่มหน่อยนะ <laughs> อันนี้เลยให้เรามาที่ตู้กาชานะเพื่อเราจะได้สุ่มหาเศษชิ้นส่วนถังซานอาวุธลับปุ๊บกดเข้าไปเลยพอคุณเข้ามาที่ตู้แล้วนะถ้าเกิดว่าคุณมีถังซานอาวุธลับแล้วแล้วก็มีอาวุธลับที่เราต้องการแล้วไม่จำเป็นต้องมาสุ่มตรงนี้เพิ่มแต่ถ้าเกิดว่าใครยังหาอาวุธลับดีๆไม่ได้นะอย่างเช่นอาวุธลับตัวนี้แหละมันดีที่สุดแล้วก็คือมรสุมเข็มบุปผาถ้าเกิดว่าใครมีก็เลิกสุ่มได้เลยนะเพราะว่าไอ้ตรงนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับผมเทียบเชิญยมบาลมันเป็นอะไรที่เบามากๆแล้วมันก็กินเกรดกระสุนถังซานอาวุธลับอย่างมากเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะสุ่มสุ่มหาแค่มรสุมเข็มบุปผาแล้วก็เลิกสุ่มได้เลยอ่ะทีนี้เราก็ไปหาเศษชิ้นส่วนไม่ต้องไปสุ่มตรงนี้นะเศษชิ้นส่วนแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปสุ่มตรงนี้นะทุกคนอ่ะให้มาสุ่มตรงนี้ปลุกพลังอย่างน้อยเนี่ยมันจะมี rate อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกถังซานอาวุธลับอันนี้มันคุ้มกว่าเลยเพราะว่าไอ้ตู้นั้นเนี่ยมันมีโอกาสหลุดเยอะหรือว่าคุณจะสุ่มตู้นี้ก็ได้แล้วแต่นะมันก็พอๆกันนั่นแหละแต่ว่าสุ่มตัวนี้มันรู้สึกว่ามันน่าจะมีโอกาสได้เยอะกว่าอ่ะเราก็มาเลือกเป็นถังซานอาวุธลับครับแล้วก็ยืนยันทีนี้เราก็กดสุ่มไปเลยถ้าเกิดว่าเราได้ถังซานอาวุธลับซ้ำเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ห้าสิบเศษคุณก็สามารถเอาไปแปลงเป็นแบบแปลนชิ้นส่วนพายุเข็มดอกสาลี่อะไรต่างๆก็ได้นะต่อไปมาดูวิธีสายเติมกันเลยดีกว่าวิธีของสายเติมก็มาที่เมาส์ครับผมตรงนี้เลยเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิกดผิดนะครับผมมาที่โบนัสครับอ่ะก็ตรงนี้เลยแพ็ครายวันตรงนี้เปลี่ยนวิญญาจารย์ทุกคนก็เลือกเป็นถังซานอาวุธลับนะถ้าเกิดว่าคุณมีแล้วแล้วเราก็มาซื้อไอ้ตรงนี้นะครับผมเพื่อสุ่มเศษเห็นไหมถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเติมหน่อยก็ซื้อทุกๆวันนะเพื่อเอาไปอัพดาวได้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อได้ login เพชรอ่ะกดรับไปเลยปึ๊บอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับใครที่ต้องการจะ craft อาวุธลับแบบฟรีๆก็ทำตามวิธีนี้ได้เลยไม่ต้องไปสุ่มเพิ่มนะก็คือหาเศษชิ้นส่วนหาแบบสายฟรีก็ได้อ่ะเก็บเล็กออมน้อยนะครับผมแล้วก็แลกชิ้นส่วนถังซานอาวุธลับมา เอ้ยดิเออใช่แลกชิ้นส่วนตัวละครถังซานอาวุธลับมา แล้วคุณก็เอามาแปลงเป็นแบบแปลนในส่วนของตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วก็อีกอย่างนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถกดลิงก์เข้าไปใน Discord แล้วก็ไปถามใน Discord ได้ ซึ่งผมออนไลน์อยู่ตลอดเวลานะใน Discord ก็ประมาณ อ่าสามทุ่มสี่ทุ่มผมก็นอนแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณถามมาเดี๋ยวผมก็ตอบแหละ เพราะว่าผมอยู่ใน Discord หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยใน Discord กันก็ได้นะ ทีนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้องยัง say you on my way fuck you bitch ว่าคีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวกมึง